นานมาแล้วหลายพันปีข้ามล่วง มีตำนานกล่าวไว้แต่ครั้งพุทธกาล ใบเสมาสลักไว้นานมาโดนคนกะซา มันเป็นเรื่องสัจจา ยิ่งกับทรายที่หักแทบบ่แปรปิ่นเปลี่ยนไป หัวใจนางมอบให้อาย จันทราชปวนพี่ชาย บ่เคยหมายชายใดหนึ่งเดียวคนนี้ เรียนท่านประธาน คณะกรรมการ คณะครู และท่านผู้ชมทุกท่าน หมายเลขที่ 6 จะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่อง ผูกตำนานรักนางฟ้าหยาด ณ เมืองฟ้าแดด เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์มาก มีผู้ปกครองเมืองคือพญาฟ้าแดด มีพระมเหสีคือนางจันทาเทวี ทั้งสองพระองค์มีพระธิดาแสนสวยนามว่า พระธิดาฟ้าหยาด เล่าลือกันว่าพระธิดาฟ้าหยาดนั้น รูปร่างสวยงามดุจดังเทพธิดาหยาดมาจากฟ้า พญาฟ้าแดดหวงแหนพระธิดาราวกับจงอางหวงไข่ สั่งห้ามให้ผู้ชายคนใดเข้าไปในเขตสวนอุทยานที่นางฟ้าหยาดประทับอยู่โดยเด็ดขาด ใครฝ่าฝืนมีโทษประหาร คืนนั้นนางฟ้าหยาดรู้สึกพระทัยแปลกๆและได้นิมิตฝันว่ามีพญางูใหญ่มาเกี่ยวรัดตัวนาง เอ้ย เอ้ย เอ้ยอยู่ไส คือฝันแบบนี้ ใจบ่ดีเลย เอ้ย ฟ้าหยาดฝันร้าย ฟ้าหยาดฝันว่า มีพญางูใหญ่นั่นมาเกี่ยวหัดโตฟ้าหยาด ฟ้าหยาดใจบ่ดีเลย ว้ายพระธิดา ฝันดีตอนพระธิดาฝันดีเพิ่นว่าฝันเห็นงูหัดโตนั้นสิได้ผัวได้พระธิดา เสื้อหม่อมฉัน หม่อมฉันเคยฝันมาแล้ว ได้ผัวอีหลีไปค่ะพระธิดา เฮ้ย เอกก็มาข้างว่าตามฟ้าหยาดบ่เคยพอหนาผู้ชายคนใดจักเทือฟ้าหยาดสิพอเนื้อคู่ได้จังใด เสียงสั่นมาได้พอเพคะพระธิดา เรื่องนี้นะไม่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นแล้วนะเพคะพระธิดา ชายคนใดที่พอพวงมาลัยเสียงทายชายคนนั้นล่ะเพคะสิเป็นเนื้อคู่ของพระธิดา เมื่อนางทราบเช่นนั้น ก็ได้ร้อยพวงมาลัยและตั้งจิตอธิษฐาน ขณะนั้นท้าวจันทราชได้ออกมาล่าสัตว์ป่า โดยตามไก่ป่าตัวหนึ่ง ซึ่งสวยงามและมีเสียงขันที่ไพเราะมาก จนกระทั่งหลงเข้าไปในเขตสวนอุทยานที่นางฟ้าหยาดประทับอยู่ แต่ไม่พบไก่ตนนั้น พบเพียงสร้อยมาลัยเสี่ยงทาย จึงได้จับขึ้นมาพิจารณา มาหอมเถอะวะ เป็นของผู้ใดวะ ว้าย ท่านเป็นผู้ใด คือเข้ามาในเขตหวงห้ามนี้ได้ ใจเย็นก่อนน้องนาง ใจเย็นก่อน โตอ้ายนี้มีชื่อว่าจันทราช เป็นเจ้าเมืองเชียงโสม อ้ายได้หลงตามไก่ป่าเข้ามา แล้วได้มาพ้อสาวงามดังเจ้า พร้อมกับพวงมาลัยนี้ และเมื่อทั้งสองได้พบหน้ากัน ก็รู้สึกรักใคร่ผูกพันกันเหมือนเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน อ้ายเอ๋ย น้องก็ดีใจล้ำ เมื่อได้ยินคำอ้ายถามข่าวน้อง ว่าน้องนี้มีคู่หรือไป ขอให้ขวัญใจจงฟังเถิดนา เรื่องคู่ครองน้องยังบ่ทันมี แมงวันแมงวียังบ่ได้ตอม หากว่าอ้ายอยากมาเป็นเขย ให้อ้ายมาเลย อ้ายเอ๋ยคนดี และแล้วทั้งสองก็ได้เป็นคู่สามีภรรยากัน สมใจปรารถนา นานวันท้าวจันทราชก็กลัวความลับจะรั่วไหล จึงจำใจที่ลากลับบ้านเมืองเพื่อไปว่าราชการที่จากมา โดยให้คำมั่นสัญญากับนางฟ้าหยาดว่า จะส่งเสนาอามาตย์มาสู่ขอพระธิดา แต่ความลับก็ได้รั่วไหลไปถึงหูพญาฟ้าแดด พญาฟ้าแดดเพคะ พญาฟ้าแดด คือว่า หม่อมฉัน หม่อมฉันมีเรื่องของพระธิดาฟ้าหยาดสิมาทูลเพคะ คือว่า พระธิดาฟ้าหยาดพาผู้ชายไปพอดรักที่ปราสาทเสาเดียวที่พระองค์สร้างไว้ให้นั้นนะเพคะ โธ่ มันเป็นไผ สั่งกล้ามายามเกียรติห้องแท้ ทหาร เตรียมตัวให้พร้อม เฮาสิเอาเลือดมันมาล้างตีน ด้านเมืองเชียงโสมก็ได้ส่งเสนาอามาตย์มาสู่ขอพระธิดาฟ้าหยาด แต่โดนพญาฟ้าแดดไล่ตะเพิด ไป ออกจากเมืองไป เมื่อท้าวจันทราทราบ รู้สึกเศร้าเสียใจมาก จึงได้หารือและได้ข้อสรุปว่า ต้องทำศึกเพื่อชิงตัวนางฟ้าหยาด พญาฟ้าแดดได้ใช้กลอุบายหลอกว่าจะสงบศึก โดยหลอกให้ท้าวจันทราชเข้ามาในเมืองเพียงคนเดียว และสั่งทหารรุมทำร้ายจนตาย ฆ่ามัน และเอาเลือดมันมาล้างตีน ด้านนางฟ้าหยาดเมื่อได้ทราบว่าฉันเป็นที่รักถึงแก่ความตาย ก็รู้สึกเศร้าเสียใจมาก ใจสิขาดเด้พี่ มื้อนี้คือมื้อตาย บ่ได้อยู่กับอ้าย น้องก็บ่อยากเป็น คำสาบานของน้อง ขอบอกอ้ายทุกเว็น บ่มีอ้ายจะบ่อยากเป็นคนดอก มันคือเป็นแบบนี้ ไอ้จันทราช ไสว่าฮักฟ้าหยาดแท้น้อ เป็นหยังคือมาตายจากกันน้อ ในเมื่ออ้ายจันทราชบ่อยู่แล้ว สิให้ฟ้าหยาดอยู่ไปเพื่ออิหยัง ฟ้าหยาดขอตายซะดีกว่า เมื่อพญาฟ้าแดงทราบว่านางฟ้าหยาดสิ้นใจตายตามท้าวจันทราช ก็รู้สึกเศร้าเสียใจมาก จึงได้สั่งให้ช่างหล่อพุทธรูปและเทวรูปทองคำเพื่อบรรจุลงในเจดีย์คู่ ปัจจุบันได้ตั้งตระหง่านอยู่ที่อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ นั่นก็คือ พระธาตุยาคู นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การให้อภัยอาจไม่สามารถกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตได้ แต่ที่แน่ๆ การให้อภัยได้แก้ไขเรื่องราวในอนาคตแล้ว ขอบคุณครับ